สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ครับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet นะครับ ครับวันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับอีกคลิปนะครับกับการนะครับ นำเสนอนะครับวัตถุมงคลที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคในขณะนี้นะครับผม ซึ่งสวนกระแส ยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังนะครับ นั่นก็คือมีดหมอนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเปิดราคา นะครับมีดนะครับแล้วก็ยินดีกับเจ้าของใหม่ด้วยนะครับที่นะครับ ได้มีการปิดมีด จากผมไปนะครับวันนี้ก็จะมาถ่าย เป็น คลิปทิ้งท้ายนะครับส่วนเล่มไหนที่เปิดราคาก็ยังมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะครับผม นี่เลยนะครับ อาวุธหนักนะครับ เก้านิ้วปีหกหนึ่งนะครับเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับซึ่งก็ เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับผม ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ วันนี้ก็ นะครับโทรมานะครับ แอดไลน์เข้ามาคุยนะครับเรียบร้อยนะครับตกลงกันที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ก็ทำไงได้ครับเจ้าของเข้ามาแล้วนะครับว่าจะหวงขนาดไหนก็ต้องยอมนะครับผม เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ มีเจ้าของทุกชิ้นนะครับผมอยู่แต่ว่าจะมาตอนไหนนะครับ ผมก็อธิษฐานไว้ครับขอให้เป็น คนที่ นะครับ ส่งผ่านให้ก็แล้วกันนะครับผม เล่มต่อไปนะครับเจ้าเจ้าเดิมนะครับ เจ็ดนิ้วปีหกสามนะครับสามโค้ดนะครับดูดี ตอกสามโค้ดนะครับผม เปลี่ยนมือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับปกติเจ็ดนิ้วนี่ก็จะขายกันอยู่นิ้วละพันนะครับ แต่นี่มีสามโค้ดนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแต่ผม เปิด ให้เข้าไปนะครับนิ้วละเก้าร้อยนะครับก็คือ หกพันสามร้อย นะครับ คู่นี้จบกันที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน สามร้อย บาทนะครับผม เปลี่ยนมือเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ มีดปีหกสามนะครับทรงปีกุ้งนะครับ ลายกงจักรนาลายนะครับผม ถือว่าเป็นลายฮิตนะครับ แล้วเป็นทรงปีกุ้งนี่ถือว่า นะครับ เป็นทรงที่นิยมนะครับผม ซึ่งอัตราส่วนต่อ ต่อเดือนนั้นนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งในสามของมีดปกตินะครับ เพราะว่า ทรงปีกุ้งนะครับ จะเข้าเดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนมือไปไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ขอบอกราคานะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ราคามันค่อนข้างที่จะนิ่งๆนะครับ เพราะว่า กระแสของเหรียญมาแรงมากนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวให้ราคานิ่งๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาบอกกันนะครับ ส่วนนี้ก็นี่เลยครับ สุดฮิตสุดฮอตเลยนะครับ ของ งานฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ นั่นก็คือมีดคชสีห์นะครับ นี่นะครับ หากันเยอะมากนะครับ อันนี้ไม้ประดู่นะครับ มีคนถามหาเยอะมากนะครับ แล้วราคาก็ขยับขึ้น แตะ ห้าพัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ แต่ผมเปิดไม่ถึงหรอกนะครับ ใครที่อยากได้ของดีของถูกนะครับ ติดต่อ แอดมินได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ ถ้ายังอยู่นะครับ นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ มีดมันไม่ค่อยมานะครับ มีดไม่ค่อยเข้าทีละหลายๆเล่มอย่างนี้นะครับ มาทีละเล่มสองเล่มนะครับ แล้วแต่ผมจะเจอผมก็ปิดมานะครับ ถ้าเกิดจังหวะที่ลูกค้าทักมานะครับ ผมถ่ายรูปส่งให้ดูนะครับ ลูกค้าปิดไปนะครับ ก็จะไม่มีมีดมาถ่ายนะครับ ดังนั้นนะครับที่คลิปแต่ละคลิปที่ห่างๆกัน นะครับ สาเหตุก็มาจากนะครับ ผมไม่มีมีดในการถ่ายคลิปนะครับ แต่ถ้าเกิดมาทีเดียวพร้อมกันหลายๆเล่มอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ซึ่งนะครับใครที่ดูคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าผมมีมีด อะไรอยู่ในคลิปนะครับ ไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ให้แอดมาถามผมเลยนะครับ ว่าวันนี้มีมีดอะไรนำเสนอไหม นะครับ ไม่งั้นนะครับ ถ้ารอให้ผมถ่ายคลิปแล้วโทรมาซื้อนี่ ผมบอกว่าช้าไปนะครับผม นะครับ ไม่ทันนะครับผม เพราะส่วนใหญ่นะครับ มาทีละเล่มสองเล่มถ่ายรูปไว้ ลูกค้าทักมานะครับ ก็ได้ขายกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ยังอยู่นะครับ มีคนถามเยอะมากนะครับ มีดเหล็กน้ำพีนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ มีจานด้วยนะครับสวยๆจำนวนสร้างนะครับ สี่สิบ เล่มนะครับ ออกปี หกสาม นะครับ เป็นที่หมายปองของหลายๆท่านมานะครับ ขาใหญ่แอดมินนะครับ พากันเก็บเรียบนะครับ ถ้าเป็นด้ามงาฝักงานะครับ ต้องมี สองหมื่น กว่านะครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่งจุดห้า เหล็กน้ำพีแบบนี้ แต่ด้ามงาฝักงาก็ ทะลุหมื่นไปแล้วนะครับ เบาๆหน่อยก็นี่แหละครับ ยังไม่ถึงหมื่นนะครับ ประมาณหลักพันกลางๆนะครับผม ผมเปิดไว้ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับสวยงามมากครับบอกเลยนะครับเป็นพรีเมียมมากนะครับ ฝั่งนี้จะต่อเก้าเก้านะครับฝั่งนี้จะต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ ใครยังไม่มีครับรีบหานะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ก่อนที่ผมจะ ขยับราคาตามด้ามงาฝักงาไปนะครับผม ต่อไปครับมีหมื่นแน่ๆครับเนี่ย เล่มนี้นะครับ ใครยังไม่มีนะครับรีบเก็บนะครับแค่สี่สิบเล่มนะครับไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ ต่อไปนะครับเป็น นี่นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ รุ่นมงคลจักรวาลนะครับ จำนวนสร้างนะครับน้อยมากครับหนึ่งร้อยเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ ออกวัดวรนาถบรรพตนะครับ หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มีหมายเลขแล้วก็มีต่อโค้ดนะครับ ซึ่งถ้าใครที่หามีดวาระไว้ใช้นะครับ เล่มนี้นะครับราคาเบามากครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่ากับมีดวัดเลยนะครับผมซึ่งเป็นมีดวาระนะครับแค่ออกนอกวัดนะครับ ถ้าคุณอยากได้ใช้มีดดีๆวาระดีๆนะครับพิธีการสร้าง ดีนะครับนี่ครับ ด้ามและฝักนะครับทำจากไม้ชิงชันนะครับซึ่งคนโบราณถือว่านะครับไม้ชนิดนี้นี่ คนโบราณเขาจะไม่เอาไปทำบันไดนะครับเขาจะทำคือทำเต็มที่ก็คือฝาบ้านนะครับ หรือไม่ก็เอาไปเป็นพวก อุปกรณ์เครื่องมือการ ช่างนะครับเช่นกบ สายไม้อะไรประมาณนั้นนะครับ ไม้ชิงชันถือว่าเป็นไม้ชั้นสูงนะครับผม นี่นะครับ ทำให้คนรักนะครับไม่มีใครมาเกลียดชังเรานะครับ แบบนี้เลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม เท่ากับมีด วัดปกติเลยนะครับแต่นี่เป็นมีดวาระนะครับมีแค่หนึ่งร้อยเก้าเล่มเท่านั้นนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ใครยังไม่มีรีบจับจองเลยนะครับผมถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ไม่รู้จะทันไหมนะ ต่อไปก็เป็นมีดวัดปกตินะครับนี่นะครับ ราคาเท่ากันเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแต่อันนี้คือออกต้นปีนะครับตอนนั้นหลวงพ่อยัง กระแสไม่ขนาดนี้นะครับ มีดเล่มนี้ยังคาตู้วัดอยู่นะครับ ยังมีอยู่ในตู้นะครับตอนต้นปีนะครับ พอหลังจากช่วงโควิด ซาซาหน่อยนะครับตอนนั้นนะครับมีดจะไม่เคยอยู่ตู้เลยนะครับเพราะว่าจะต่อคิวนะครับ เช่ากัน นะครับคน เจ็ดแปดร้อยนะครับมีดเจ็ดสิบเล่มอย่างนี้นะครับ นี่นะครับต้นปีนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับใครยัง ไม่มีรีบหานะครับผม อ่าส่วนถ้าใครที่ชอบแบบเบาๆนะครับ อันนี้นะครับ สร้างมาจากนอกวัดนะครับก็ ก็คือลูกศิษย์ของท่านนะครับ วัด น้ำสาดกลางนะครับผม เจ้าวาดวัดน้ำสาดกลางซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ได้ สร้างแล้วก็เอามาปลุกเสกที่อุโบสถวัดห้วยด้วนนะครับโดยหลวงพ่อพัฒน์นะครับปลุกเสกนะครับ แล้วก็นำกลับไปนะครับจำหน่ายบูชานะครับ เพื่อหารายได้ไปบำรุง วัดนะครับถนนหนทางนะครับให้มัน ดูเรียบร้อยสะดวกสบายนะครับก็คือนำปัจจัยไป นะครับปฏิสังขรณ์วัดด้วยนะครับผมซึ่งเหมือนได้ทำบุญนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับใครที่อยากได้มีดดีๆไว้ใช้นะครับราคาเบาๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมส่งนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่อันนี้ก็คือ รุ่นปีหกสิบนะครับ เสาห้าปีหกสิบไตรมาสปีหกสิบแล้วก็ ต่อโค้ดรุ่นแรกตัวพระนะครับปีหกสิบอันนี้ไม่เปิดราคานะครับผมเอามาโชว์เฉยๆนะครับ ซึ่งแอดมินห่วงมากนะครับสามเล่มนี้ นะครับที่เหลือนี่ก็คือ นะครับเอามาให้ดูว่า คืออะไรนะครับมีเจ้าของหมดแล้วก็จริงนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากได้นะครับไม่ต้องไปสนใจว่านะครับไม่หมด แล้ว นะครับที่มีอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ทักไลน์มาเลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านนะครับดูคลิปเก่าๆแล้วก็โทรมาแล้วก็ทักไลน์มานะครับ จังหวะที่ผมมีมีดถ่ายรูปส่งไปนะครับก็ ทำการซื้อขายกันทันทีนะครับ นี่ครับเหตุผลที่ทำไมแต่ละคลิปถึงห่างกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีมีดมารีวิวไม่มีมีดมาถ่ายคลิปนะครับ แบบมีมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับผม ตอนนี้ใบสั่งเยอะมากนะครับผม แต่หาให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะตึงๆนะผมก็เอามาไม่ได้นะครับ ผมพยายามจะหาที่มันราคาไม่แรงแล้วก็เอามาเปิดบวกบางๆนะครับให้ เพื่อนๆนะครับได้มีโอกาสได้เช่าหากันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวหนึ่งหกแปด Amulet นะครับโดย แอดมินนะครับอ้อโคราชร็อกนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ